สูตรลับฉบับเงินล้าน
ครับสวัสดีครับ สูตรลับฉบับเงินล้านวันนี้นะครับเราจะมาทำเมนูสเต็กจานดาวเทียมกันนะครับซึ่งสเต็กจานดาวเทียมเนี่ยจะมีเนื้อสัตว์หลากหลายมีทั้งหมูทั้งไก่ไส้กรอกสามารถทานได้ 2-3 คนนะครับแล้วก็สามารถอัพราคาในร้านได้นะครับเป็นเมนูพิเศษ step แรกนะครับเราจะมาย่างสเต็กหมูคุโรบุตะ CP หมักซอส Hot and Spicy กันครับข้อดีของสเต็กหมูคุโรบุตะ Hot and Spicy อันนี้นะครับสามารถฉีกซองแล้วก็ย่างในกระทะได้เลยนะครับง่ายมากเลย เนื้อสัตว์ที่ชิ้นหนานะครับให้เรากลับไปกลับมาเพื่ออุณหภูมินะครับสองด้านเนี่ยจะได้เท่ากันถ้าเกิดเราใช้ไฟแรงทีเดียวเนี่ยบางทีเนื้อสัตว์อาจจะไม่สุก ต่อไปเราจะมาย่างสเต็ก pork chop คุโรบุตะหมักพริกไทยดำกันครับ อันนี้เราย่างเสร็จแล้วนะครับ ครับต่อไปนะครับเราจะมาย่างสเต็กไก่หมักซอส spicy พร้อมปรุงตาซีพีครับผมข้อดีก็คือสามารถแกะซองแล้วก็ย่างได้เลยนะครับเหมือนเดิมนะครับเราเมื่อเนื้อชิ้นใหญ่เราจะกลับไปกลับมานะฮะเพื่อให้ความสุกด้านบนกับด้านล่างเข้าหากันนะครับสุกแล้วนะครับผมซึ่งเนื้อไก่อาจจะสุกง่ายกว่าหมูนะครับ ในขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะใช้ไส้กรอกฮอทดอกไก่รมควันตราซูเปอร์เชฟนะครับในส่วนนี้นะครับผมจะเพิ่มความสนุกสนานและน่าสนใจนะครับโดยผมจะเบคอนมาพันรอบไส้กรอกแล้วก็เสิร์ฟในจานสเต็กครับ หัวใจของสเต็กนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือซอสนะครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำน้ำเกรวี่นะครับอันนี้ผมจะใส่น้ำมันพืชนะครับหอมใหญ่นะครับหั่นเต๋าครับผมพริกไทยอ่อนครับ เราจะผัดพริกไทยอ่อนกับหอมใหญ่นะครับให้หอมเลยพอได้กลิ่นหอมแล้วนะครับผมจะใส่น้ำเปล่าครับผมจะใช้ผงเกรวี่สำเร็จรูปนะครับอันนี้เป็นวิธีที่ง่ายนะครับสำหรับพ่อค้าแม่ค้านะฮะ สังเกตลักษณะซอสที่ดีนะครับจะข้นแต่ไม่หนืดมากนะครับผม ครับขั้นตอนต่อไปนะฮะเดี๋ยวผมจะย่างขนมปังกับเนยข้อดีของขนมปังเวลาย่างกับเนยและพาร์เมซานชีสมันจะกรอบนะฮะแล้วก็มีกลิ่นหอมของชีสติดขนมปังนะครับทานคู่กับสเต็กดีมากเลยครับผมจะใช้เนยละลายผสมกับพาร์เมซานชีสนะครับผม ขั้นตอนต่อไปนะครับผมจะย่างขนมปังที่เราทาเนยกับชีสเนี่ยแล้วนะครับใช้ไฟกลางนะครับไม่ร้อนมากเพราะว่าชีสกับเนยเนี่ยเวลามันเจอไฟร้อนๆเนี่ยมันจะไหม้ง่ายครับ ผมแนะนำเนาะให้ตั้งกระทะนะฮะเพื่อให้น้ำมันตัวนี้ลงมาด้านล่างอันนี้เราจะเดนให้น้ำมันที่อยู่ในตัวชีสนะครับไหลออกมาด้านกระทะนะครับ พอได้ที่แล้วนะครับ เสร็จทุกขั้นตอนแล้วครับเดี๋ยวเราจะมาจัดเสิร์ฟส่งลูกค้ากันเลยครับ